นี่อันนี้ก็คือ เหล่านาฬิกา luxury ทั้งหลาย มีกล่องแดงด้วย น้ำหอมใดๆ <gasps> หนัก อะไรประมาณนี้ กฎที่สำคัญนอกจากห้ามบิดเล่นคืออย่าบิดอยู่ที่ 3,000 กฎสำคัญในช่วงเวลาหนู โอเคนะคะ ทุกคนพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วกดไลค์เยอะๆให้หนูด้วย2,000ไม่ขายค่ะ 2,000 ไม่ขาย มี G-Shock ไหม โอ้ยโชคดีวันนี้ไม่มี
เอา <laughs> โชคดีซะแล้วเออก็จริงอ่ะโชคดีซะแล้ว
ใช่ ว้าวรุ่นนี้น่ารักนั่นนี่ อ๋อ เคยขายไปแล้วนี่ โอเค เอาแล้วนะคะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ร้านสปอยเมาส์นะคะ เราจะเริ่มแล้วนะคะ เอาแล้วนะ เราจะไปกันที่ตัวแรกเลยนะ มาเซราติมีค่ะ
อืม
มันต้องเข้าไงนะ
ฮะ
อะไรนะ1 2อะไรนะ
ข้ออะไร
โอเคมา
เออเออมา
โอเคมาค่ะทุกคนเริ่มกันเลย
เริ่มกันเลยดีกว่าเริ่ม กันเลยดีกว่า ขอบคุณมากนี่ก็ห่างหายไปหลายเดือน
เหรอ
ใช่ ไปอยู่สิงคโปร์ไปสิงคโปร์
ไปไหนมา ทำอะไรทำงานเหรอ
ทำงาน เพิ่งกลับมาเมื่อตอนปีใหม่ เลยไม่ได้มา
ใน ตัวแรกนะคะก็คือน้องแคทนั่นเองค่ะ ประเดิมกันด้วยตัวแรกน้องแคทเหมือนเดิมนะคะ น้องแคทก็คือแบรนด์จาก เป็นแบรนด์ที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า ปิดเองเปิดไม่ออก เขาเรียกว่าอะไรคะ ทน ไม่ใช่ทนทาน จะพูดว่าอะไร แข็งแรง เพราะว่ามาจากแบรนด์ก่อสร้างนะคะทุกคนเดือนนี้ กล่องก็น่ารักมาก วันที่ คนดู
มีคนแซวผม
หวีแล้วเดี๋ยว มันรู้ว่ามันเหนียวอะดิยังไม่ได้สระผมเลย นี่นะคะแคทนะคะ นี่สายสแตนเลสสีเงินนะคะ แล้วก็ หน้าปัดเนี่ยเป็นรังผึ้งสีขาวตัดด้วยสีเหลืองนะคะ เลขอาราบิกแล้วก็หลักขีดเข็มก็เป็นเข็มสีขาวเหมือนกัน แล้วก็วันที่เนี่ยอยู่ที่เลข3นะคะ นี่ข้างหลัง กันน้ำลึกอยู่ที่ ไหนวะ 100 เมตรค่ะ กันน้ำลึกอยู่ที่100 เมตรนะคะเรือนนี้ เปิดประมูลที่เดียวค่ะ ยังไม่ได้ส่งพายน้ำ โอ้ย นี่ สวยมากนะคะ เอาไปใส่กันซะดีๆ นี่ เปิดประมูลที่0 บาทนะคะ บิดละ500เอา
โอ้
มาเลย ใครบิดแรก บิดละ500 บิลล่านะคะแบรนด์นี้นะ อุ๊ยจะเลอะ
กินโค้กเข้าไป เป็นพี่พี่เลยอ่านไมค์แล้วนะใช่ไหม
ฮะ
เป็นพี่พี่เลยอ่านไมค์แล้ว
เหรอ ทุกคนแคททาเบลล่านะคะ1,100บิดต่อไป1,500 1,100ขอหนึ่ง จะไม่มาแล้วพูดจริง เหนื่อยก็เหนื่อยเนี่ย
อืมไม่บิดช่วยน้องหน่อยเลยเหรอครับ
ไปเรียนมาก็เหนื่อยอ่ะ
อืม
เรียนหนังสือไม่พอ ไปเรียนการแสดงเรียนเต้นอีก แล้วมาขายนาฬิกาคนก็ไม่ซื้อเลย ไม่มีกำลังใจจะขายแล้ว บิดต่อไป1,500นะคะ ราคาช็อปอยู่ที่ เรือนนี้12,000ปะ แคททาเบล่า
น่าจะประมาณนั้น12,000 13,000มั้ง
ใช่ไหม
ใช่
แคททาเบล่าราคาช็อปอยู่ที่12,000 13,000นะคะ ตอนนี้อยู่ที่1,000 บาท 5,000ยังไม่ถึงเลยตอนเนี้ย โอ้ เหม็นวะ
ถ้าเกิดเป็นพี่เมาส์ต้องพูดว่าถ้าเกิดตัวของแคทต่ำๆสุดก็4,000กว่าแล้วครับต้องพูดอย่างนี้ <laughs> ใช่
แค่บอกสรรพคุณก็คือเกินละเกินราคา1,000แล้วอ่ะ1,000นี่คือได้แค่เม็ดมะยมอ่ะ เม็ <laughs> ดมะยมของนาฬิกา คนที่ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายเอาจริง ราคานี้ไม่มีแล้ว ขึ้นละจ้าขึ้นละจ้านี่ ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชาย ยังจะไม่บิดอีกนะ นี่ หน้าปัดอยู่ที่48รวมเม็ดมะยมเพราะฉะนั้นใส่แล้วสวยสีเหลืองด้วยขาวเหลืองแถมสายเป็นสายสแตนเลสกันน้ำลึก100 เมตร ก็คือกันน้ำลึกสุดๆไปเลย
ใช่
ราคาออกช็อปก็อยู่ที่ 10,000 ขึ้นไปถึง 15,000 แล้วกันประมาณนี้ แต่ตอนเนี้ยบิดกันอยู่ 1,000 บาท มันยังไงอะ
อืม
โอ้ยไม่มีที่เท้าแขน น่าน่ะสิคนดูเยอะแต่คนบิดเงียบกริบเลยอะ1,000 คอสองอะ
อืม
1,500 คอหนึ่ง สายยาวเท่าไหร่แป๊บนึงนะคะพี่เมาส์สอนวัดข้อแหละหนูข้อ14พี่สมาย
ใช่ พี่สมายรูปส้ม
ใบอยู่ไหน ยินดีด้วยค่ะ ไม่บิดเล่นใช่ไหมเนี่ย จะเป่าคาถาเลยใช่ค่ะ ปิดให้พี่ไอ้เลยค่ะเพราะว่าพี่ไอ้คือ พี่ฝนกับพี่ไอ้ก็คือเข้ามาบิดกันอยู่2คนจากราคา 4,000 ขึ้นมาเป็น 7,000 นะคะ ก็คือต้องขอบคุณเขาเลย พี่ไอ้พี่ฝนค่ะหนูฝากแคปหน่อยนะคะ มา เก็ตขอบคุณค่ะพี่ไอ้พี่ฝนขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาช่วยหนูนะคะ ครึ่งชั่วโมงกับ1เรือน Number หลวงพี่รันปล่อยหรือเปล่าปล่อยอะไรเหรอคะจริงๆอยากขายเรือนนี้มากผู้หญิงยังอยู่กันไหม For the best dollar bill มีผู้หญิงอยู่ไหมคะถ้ามีผู้หญิงอยู่รันจะเปิด Vivian Wood ให้ ถ้าไม่มีรันจะไม่เปิด So money but without the money yeah dog so money
เดี๋ยวฟังเวอร์ชันนี้นะ
yeah me yeah เปิดวิเวียนอยู่ วิเวียนอยู่วิเวียนบูดเอ้ยวิเวียนบูด
อ่า อันนี้มุกตลกหรือเปล่านะ
เล่นมุก เล่นมุก
อ๋อเล่นมุกเล่นมุก
อ่ะขึ้นชายก่อนแล้วต่อด้วยหญิงแล้วกันเพราะเมื่อกี้ของผู้หญิง
อ่า
มาที่มาสรตินะคะ
อ่า
เรือนนี้จะไม่ใช่แบบบิดกันอยู่ 2,000 3,000 นะเรือนนี้ต้องขึ้นหมื่นนะจ๊ะ เพราะว่าเขาออกช็อป 20,000 ถึง 25,000 นะจ๊ะแล้วนี้เป็นมือหนึ่งนะจ๊ะมีกล่องใบครบนะจ๊ะ ประกัน1 ปีนะจ๊ะ มียันใบอันเนี้ย เป็นหน้าปัดโครโนด้วยอ้าว สู้อยู่แล้ว ทำไมอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้คือหันมองอย่างอื่นอยู่แล้วเมื่อกี้แบบ หน้าน้องอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
หันไปแล้วตกใจ
นี่นะคะมาเซราติสายเป็นสายสแตนเลสนะคะ
ได้ โอ
สองก้ษัตริย์นะจ๊ะ เอาดีๆมือหนึ่งของแท้100%ให้300 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยอะหน้าปัดเป็นโคโนด้วยนะจ๊ะดู นี่คือ reset อันนี้คือ วิ่ง หยุด reset ใหม่ โอ้ย ไม่มีแรงกดนั่นแหละค่ะหน้าปัดโคโนนะคะวันที่อยู่ที่ประมาณเลข4นะคะแล้วตรงนี้ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้ก็คือตาโพไซดอนนะคะ มาเซราตินะคะ แป๊บนึงนะคะทีละขั้นตอนนะคะแป๊บนึงนะคะตัวนี้กันน้ำลึกอยู่ที่50 เมตรนะคะ มีสาย มีแบบอื่นนะคะแต่ว่าเป็นไม่ใช่สายสแตนเลสนะ นี่พายน้ำนะคะ ตัวนี้นะคะออกช็อปอยู่ที่ 20,000 ถึง 25,000 ตัวนี้น่า 25,000 ค่ะเพราะว่าเป็นหน้าปัดโคโนตัวธรรมดาจะอยู่ที่ 20,000 นะคะ นี่นะ เปิดที่0 บาทบิดละ 1,000 ค่ะ ไม่ใช่สายหนังนะสิคะอีกตัวหนึ่งจะเป็นสายซิลิโคนค่ะนี่ พี่จีบอกว่าฝากให้เรือนหนึ่งจะเอาไปฝากแฟน ฝากให้พี่ต้นเหรอคะพี่จิ๊บสวัสดีครับ อุ้ยพี่จิ๊บเจอหนูได้ไงเนี่ย พี่โอมไม่มาบิดเล่นใช่ไหมคะ บิดต่อไป 5,000 นะคะใครที่บิด 2,000 ก็กระเถิบขึ้นมานอกเหนือจากนั้นได้ บิดต่อไป 5,000 แล้วนะคะพี่บิ๊กกับพี่ยนาวัฒน์นะคะ บิดต่อไป 6,000 แล้วนะคะเพราะว่าพี่สิริ คอเซส บิดมา 5,000 แล้วนะคะ พี่โดนัทนะคะ169ช็อปต้องบิดเป็น 6,000 แล้วค่ะเพราะว่า ถ้าบิดถึง 9,000 จะให้เลือกนะคะว่าเอาเรือนไหนเพราะว่าอีกเรือนนึงก็ อ้าว อีกเรือนนึงก็คือแพง วุฒิอ๋อขอโทษค่ะ บิดถึง 9,000 จะให้เลือกนะคะ แต่ว่าถ้า16,000 เอ้ย 9,000 18,000ดิ 17,000เอาไปสองเรือนเลย
อ่า
17,000เอาไปสองเรือนเลย
อ่า
จะได้ไม่ต้องขายสองรอบ
อ่าเหมือนกับสองเรือนลด1,000อารมณ์นั้น
เอาจริงให้พี่ต้นด้วยจริงเหรอคะพี่จี๊บ คือมันมีตรงอื่นที่พี่เมาส์ ไม่ได้จัดให้หนูอะมันมี ไอ้พวก ตรงนู้นอะ
พูดตรงนู้น
พี่จี๊บ พูดจริงพูดเล่นเนี่ยแต่ว่าพี่จี๊บพูดจริงอยู่แล้วน่ะหนูรู้ เรือนมาเซราติบิดต่อไป 6,000 นะคะ 5,000 ขอหนึ่ง ตีค่ะน้องตีแล้วค่ะเมื่อกี้ โอ๊ยหนูไม่ค่อยรู้เรื่องนาฬิกา
อ่ะ
เดี๋ยวรอพี่เมามา
อืม ถามว่าลองเลือกให้พี่เขาแล้วก็ ถามพี่เมาได้
พี่ต้นอยู่ข้างๆเรื่องมาเลยพี่ต้นสวัสดีครับ โห หนูเลือกไม่เป็นอะ ของผู้หญิงมีอันไหนบ้างอะ ดูไม่เป็นอ่ะ โทรหาพี่เมาให้หน่อย
ต้องถามพี่เมา ว่า
แป๊บนึงนะคะพี่จี๊บเดี๋ยวหนูถามเจ้าของร้านก่อน <laughs> พี่เมาต้องถามพี่เมาว่าหนูขายอันไหนได้บ้างเพราะว่าของหนูโซนที่ต้องขายจะอยู่ข้างหน้า มาเซราติว่าไงจ๊ะบิดต่อไป 6,000
น้ำหอมดำลิงของเราไม่ไปไหนเลยครับดำลิง
หอมมากปิดเถอะ
ดำลิงดำลิง
ราคาก็ดำลิ่ง
ราคาก็ดำลิงเลยตอนนี้
พี่แซบบิดให้หนูหน่อยค่ะ
มาแล้วมาแล้วไม้ตายโกรันมาแล้วพี่แซบเนี่ย
อ้อน
ไม้ตายโกรันมาแล้ว
ไม้ตายเลย
ไม่ไอ้นี่ไม่ใช่ลูกอ้อนแล้วนะอารมณ์เหมือนเสียงสั่งแล้วอะ
เออเสียงสั่ง
เหมือนโมโหอะกูไม่ได้ทุนนะพี่แซบบิดให้หนูเลยค่ะ อารมณ์โมโหแล้วตอนนี้มีน้ำโหแล้ว โกรันกูมีน้ำโหแล้วล่ะจริงๆมีน้ำโหตั้งแต่ชั่วโมงแรกแล้วกูว่าแต่อดทนอดกั้นอยู่เพิ่งมาปล่อยเอาตอนอินน้ำหอมนี่แหละ
มันไปหมดแล้ว
สีใช้หรือเปล่าใช้ใช่ไหม้
ใช อันเก่าสีส้มก็ใช้เป็นทั้งครีมอาบน้ำแล้วก็โลชั่น
บางทีมันบางโอกาสเนาะน้ำหอมเนี่ยมันใช้ได้หลายโอกาสมากๆเนี่ยดมใหญ่เลยเห็นไหม
แต่นี่หอมจริงแต่ว่า
ชอบ หอมหอมหอม
หนูว่ามันไม่ได้ดูแบบยั่วยวนขนาดนั้นนะ
แต่หอมมาก
มันหอมแต่มัน fresh ด้วยแต่ว่าบางกลิ่นบางตัวมันอาจจะ
ใช่ 4,500ปิดต่อไป 5,000 4,500ยังถูกกว่าขวดเดียว
น่าดึงดูด
ข้อเลยหนู ข้อหนึ่ง บิดต่อไป 5,000 วิธีทีถ้าจะเอาไปให้คุณแฟนจัดได้เลยครับทั้ง box set แบบนี้ ยังไงก็คุ้มเพราะว่ามันถูกกว่าขวดเดียว ของกูรันอ่ะไปเลยจ้ะ ไม่มีใครใส่มาไปเลย ก็วันนี้ก็คงจะไม่มีใครคุ้มเท่าโกรันแล้วล่ะ ได้ทั้งเซ็ตนี้ไปเลยอ่ะ
ไม่แต่อันนี้หอมจริงแต่หนูอ่ะจริงๆหนูเป็นคนไม่ชอบน้ำหอมที่กลิ่นมันแบบฉุนมากเกินไปแล้วแบบผู้หญิงแบบผู้หญิงอ่ะหนูจะไม่ค่อยชอบแต่อันเนี้ยคือเขาที่เขาบอกยั่วยวนอ่ะมันก็อาจจะมีเป็นรสชาติกลิ่นอย่างนั้นแต่หนูว่ามันไม่ได้หนักมากขนาดนั้นในความรู้สึก
แต่แบบนี้ชอบ ใช่แต่ผมว่าแบบเนี้ยคุ้มพี่ทีทีว่าไงยังไม่ได้ขวดเดียวเลยนะอ่ะไม่มีคนใส่มาไปเลยขอเลยหนู บิดต่อไป 5,000 ไม่มีใส่มาปิดเลย3 2 1ปิด ปิดครับ อ่ะพี่แซบต้องแคปไหมเนี่ย ไม่ต้องแคปก็ได้มั้ง
รู้กัน
แคปที่เลขหนึ่งได้เลยครับพี่แซบขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้
หนูจะใช้ครีมอย่างดี
ใช่เพราะว่ามันใช้ได้ทั้งครีมใช้ได้ทั้งอันนี้ไงมันได้หมดเลย มันได้หมดเลย ผู้หญิงไปแล้วเอาผู้ชายสักอันไหมแล้วก็ก่อนลงแล้วผู้ชายสักอันไหมหนู
ได้ค่ะ
เนาะผู้ชายสักอันหนึ่งไหม
แต่ผู้ชายหนูไม่ค่อยรู้หนูอันไหน
พูดแล้ว3 ข้อแล้วนะครับ ถ้ามัวแต่คิดนะคืนนี้นอนฝันถึงอีตัวทาเต่าตัวนี้แน่นอน ไม่มีใครใส่ใช่
จริงเพราะว่าโดยปกติไม่ค่อยเจอนะผู้ชายได้ที่ทาเต่าอันนี้คือดีมาก
ใช่ ปล่อยผ่านเหรอ 3,500 นำที่พี่กิฟซ่านะครับไม่มีคนใส่มาไปแล้วนะ 3,500 โอ้โหพี่กิฟซ่าคุ้มมากเลยอ่ะ พี่คุ้มมาก โคตรคุ้ม
จริงๆที่ทาเต่านี่สุดยอด
ใช่เนี่ยขวดเดียว 4,500 แล้วไปเลยหนูเคาะไปถ้าไม่มีคนใส่มาปิดเลย ไป EDP P โปแลนด์พี่ไม่ใช่ EDT EDP ติดทนนานอยู่แล้วพี่ก็รู้ว่ามันถูกมาก 3,500 ตอนเนี้ยเหมือนพี่เฉลี่ยขวดหนึ่งขวดละพันน่ะพี่คิดว่าถูกไหมล่ะโคตรถูกอ่ะ ไปเคาะเลยไม่มีใครใส่มาปิดเลยปิดต่อไปแค่ 4,000 4,000 ก็ยังถูกกว่าขวดเดียว สุดท้ายแล้วนะ3 2 1ปิดครับปิดเลย แล้วเราให้จริงๆด้วยนะครับ เราไม่ได้ปิดเล่นๆนะครับเราให้จริงๆนะ ราคาที่หาซื้อไม่ได้อย่างแน่นอนปิดให้ครับ 3,500
ที่กิฟต์ซ่า
พี่กิฟซ่าครับชื่อเล่นเลขหนึ่งครับ แคปหน้าจอชื่อเล่นเลขหนึ่งได้เลยครับพี่กิฟซ่ายินดีด้วยถูกมากพี่ถูกมาก แคปชื่อเล่นเลขหนึ่งได้เลยครับอ๋อลองไป ขึ้นมาด้วยหน่อย
อ๋อ
อันนี้ โอเคพี่กิฟแคปแล้วเนาะส่งหามินได้เลยนะครับใส่แอดด้านหน้านะครับ S P O กลับด้าน
กลับทาง
<laughs> S P O Y S H O P สปอยช็อปตามนี้นะครับพี่ส่งไปด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องรันจะต้องลงแล้ว เดี๋ยวน้องจะต้องลงแล้วนะครับเพราะไม่งั้นถ้าพี่ไม่ทักไปนะครับเราก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีใครนำทางให้พี่ไปได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่จะต้องดูเองถ้าพี่ไม่รู้พี่เปิดรูปที่พี่แคปขึ้นมาแล้วเอารูปส่งหามีได้เลยขอบคุณครับ
ดันไปได้บอสซะแล้วคืออะไรอะคะ
อ๋อเขาได้บอสมาก่อนแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ ได้เลยรอได้อยู่แล้วนะครับยินดีด้วยนะครับพี่กิฟซ่า
อะไรคือ
อย่างที่ผมบอกไปว่าร้านเราใจอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าราคาจะถูกขนาดนี้เราก็ปิดให้ครับมันอยู่ที่ว่าพี่โชคดีขนาดไหนเนาะมีคนสู้ไหมมีคนบิดไหมอย่างนี้เนาะอันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากครับได้ราคาถูกมาก
อะไรคือบอสเหรอคะ บอสคืออะไรเหรอคะ
แม็กชาลีอีกแล้ว <laughs> ใช่ผู้หญิงแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่แบบทำหน้าเชิดๆหน่อยนะไม่ใช่ผู้หญิงเสื้อแดงนะถูกไหม
อ๋อ
ถูกไหมพี่ผู้หญิงที่ทำหน้าเชิดๆหน่อย ถูกไหม ใช่ไหม ใช่น้องโกรันจากนิกกี้นี่แหละ น้องโกรันนี่แหละ ใช่ผู้หญิงจับผมถูกต้องเลยอันนั้นคือรูปของน้องปอยนะครับทักหาแอดมินได้เลยเนาะโอเค น้องรันลาแฟนๆเลยจ้า
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะบิดบ้างไม่บิดบ้างก็ไม่เป็นไรแต่คนดูไม่ลดเลยปลื้มใจมากขอบคุณนะคะ
แฟนคลับเหนียวแน่นมากขอบคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณนะคะก็ เจอกันอาทิตย์หน้านะคะ
วันนี้ดีใจอย่างหนึ่ง ช่องไม่บิน <laughs> ดีใจอย่างหนึ่งพี่ละเสียวเสียวหนู7 วันที่ผ่านมาโอ้โหนรกชัดๆจริงๆเจ็บโอ้โหหนักมากโกรัน วันพุธติดงานเหรอ
วันพุธเรียนถึง2 ทุ่มเลยอาจจะต้องย้ายมาวันเสาร์
อ๋อ ตอนแรกกะว่าจะให้มาเจอกับเพจสำรองซะหน่อยที่คนดู70 คนน่ะ กะจะให้มาลองเล่นเพจสำรองซะหน่อย
ตาย
ตายโอ้โหหนักมากโกรัน7 วันน่ะ ราตรีสวัสดิ์นะครับฝันดีนะใช่พี่เดียวคนเหลือ30 คนน่ะ
มีงอนขอบคุณค่ะทุกคนบ๊ายบา
ไปเละ บายบายแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
ย พี่แซ่พี่อนิมาขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณที่ประมูลของนะคะ
พรุ่งนี้บ่าย 2 เหมือนเดิมนะ บ่าย 2มาเจอกันครับสวัสดีครับ
ไปขายไตแป๊บ <laughs> อย่าขายนะบ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ อ๋อแล้วก็ลืมขอบคุณทุกคนที่ช่วยเตือนนะคะว่ารันต้องทำอะไรบ้าง
พี่แซ